อันนี้ร้านเครื่องเขิน
ตัวหมอกสุกังนี่กีฬา
เจ้าแล้วตัวเสียแล้วเนี่ย
สูสำไรเลยบุกเลยดีจ้าสูสูใส่ยา
ใส่กี่ที่ไหนเนี่ย
เออไงฮะเรา
เออเป็นเนี่ยเป็นหย่อยเนี่ย
ก็จะไม่ตั้ง
เดี๋ยวนั่นเนี่ยเก็บไว้กันเนี่ย
นี่จะ
เนี่ย
เอาไปไว้
อ๋อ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 นี่ยันสามแสนไปอ่ะ
อ๋อ
สามแสนห้าอ่ะ
เนี่ย
ก็ทำสิ่งเป็นลายเสื้อนะ
อ๋อสามแสนห้า
แสนเอานี่ตีเฮ็ดเอ็ดเตี้ยนอ่ะเนี่ย
อืม
นะ
เนี่ยเต็มก็มาตั้งเอาหมุนเรื่อยๆ
อันละสามแสนห้า
แต่เดี๋ยวก็ห้าหมื่น
ชนะเลิศเนี่ยราชภัฏเลย
ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ
เอาไหมเงินเงินให้
อันนี้เป็นก็ลายมั่วไม่ออก เป็นก็ลายมั่วเป็นไม่ออก
อันนี้เป็นลานสาวค่ะ
อ๋อ
โอ้หลานสาว
อ้อมอยู่ค่ะมาแล้วเขาไก่เมื่อวานกำค่ะ
อ๋อ
เออรับกับสมเด็จ
จ้า
มหาอะไรเนี่ยราชภัฏเชียงราย
ความภาคภูมิใจของครอบครัวนี้ครับจบปริญญาตรีราชภัฏจากเชียงราย
เส้นละเท่าไหร่
อันเส้นไหนจ้ะ
สามแสน
เนี่ยเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยที่มี
ถ้าเป็นห้าเจ้าห้าแล้วเจ้า
สามแสนห้า
ให้ห้าร้อยบาทเจ้า
สามแสน